สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเรื่องในการที่เราจะตัดสินใจปั้นเจ้า Ranger ตัวนี้ขึ้นมาเป็นร่าง max นะก็คือเจ้า Brown โสมนั่นเองนะครับนะหากว่าคุณนั้นมีกบหรือว่าเกียร์ยังไม่พร้อมยังไม่ถึงนะครับว่าจะปั้นดีไหมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะหมดสิ้นเดือนของมันไปแล้วนะครับก็เพิ่งเปิดได้มาสมมุตินะแต่ว่าผมก็เปิดได้มานานแล้วนะครับได้ลองเล่นไปแล้วนะครับก็ถือว่าพอจะได้พอสมควรนะครับส่วนกบ ไอ ดี นี้ของผมนะครับก็คือมีทั้งหมดแล้วนะครับอ่าผมได้จากกิจกรรมครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปีนะเพิ่งได้มาเพราะว่าเปิดกาชาครบไปนะครับได้กบม่วงมาหนึ่งตัวมาเลยทำให้กบม่วงของผมตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวพอดีเป๊ะๆเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนในเมื่อเราดูในส่วนกบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีไม่ถึง ยี่สิบ เหมือนผมนะก็อาจจะมีสักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด สิบแปด ก็แล้วแต่คนนะครับอ่าบางคนอาจจะมีเยอะกว่านั้นหรือว่าไม่มีเลยนะครับมีบางชุดอย่างนี้แต่ต่อไปเราไปดูในส่วนของเกียร์กันนะครับสำหรับเกียร์นี้ผมคิดว่าเจ้า Brown โสมตัวนี้เป็น Ranger ที่ไม่ค่อยพึ่งพาเกียร์มากสักเท่าไหร่นะครับใช้เกียร์ฟรีก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะในก่อนหน้านี้นะผมได้ทำการลองไปใส่เกียร์ฟรีแล้วก็ไปเล่นใน พี วี พี ดูก็ถือว่าเอาเล่นได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเกียร์ที่โหดนะครับมันก็จะช่วยยกระดับความสามารถของ Ranger ตัวนี้ให้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับเจ้า Brown ตัวนี้นะครับกบมีไม่ถึงนะครับสามารถปั้นไปในระหว่างทางได้นะครับนะเพราะว่าคุณอาจจะเก็บกบได้เร็วก็เป็นไปได้นะครับเมื่อในอนาคตอาจจะเก็บได้แบบอีกอ้าวตัวในไม่ช้านี้นะครับเกมก็แจกมาเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับเจ้ากบม่วงนะครับโอเค ถ้างั้นแล้วต่อไปเราไปดูข้อดีข้อเสียแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของเจ้า Brown โสมตัวนี้กันเลยสำหรับจุดเด่นหลักๆของเจ้าตัว Brown โสมก็คือนี่ครับเป็น skill ความสามารถ hyper ของมันนะครับเมื่อออกปฏิบัติการนะครับจะทำให้สายไหวพริบนั้นกระเด็นถอยหลังนะครับโอ้โหตัวนี้คืออันนี้คือ key man หลักๆของมันเลยนะครับคือมึงแค่ปล่อยออกมาแล้วฝั่งตรงข้ามก็กระเด็นกระดอนไปนอนอยู่ที่กองหน้าป้อมเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีหลักๆของเจ้าตัวนี้เลย skill นี้ผมว่าเป็น skill ที่เป็นจุดเด่นและจุดขายหลักๆของเจ้าตัวนี้เลยนะครับคือมันสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถที่จะรวมทัพมาโจมตีเราได้นะมันกระเด็นกระเด็นอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้นะมันจะสามารถขัดขวาง skill ของฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีมากเลยสำหรับ skill นี้นะ ต่อไปก็เป็นสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill นี้มียกเลิกทักษะอมตะแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นชะงักเก้าวินาทีเลยนะ อย่างหนึ่งถ้าเราไปรวมกับพรสวรรค์ตรงนี้นะฮะมันก็จะมีทางด้านเพิ่มมาอีกสี่วินาทีนะครับสำหรับการชะงักนะก็จะตึงขึ้นมากเลยสำหรับใครที่ทำพรหนึ่งได้ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับตอนนี้ผมทำไม่ได้ครับผมก็ล่าอยู่แต่มันไม่ได้แต่ดีลองผมทำได้อยู่นะพรหนึ่งก็ตึงมากๆเลยสำหรับพรหนึ่งนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่สองนะครับสำหรับ skill ที่สองนี้ก็คือ จะมีข้อดีและก็ข้อเสียอยู่ใน skill นี้เลยนะครับส่วนข้อดีก็คือมีการสร้าง barrier ในพื้นที่เจ็ดวินาทีแล้วก็ส่งพรรคพวกไปด้านหน้าหนึ่งตัวนะครับในส่วนของข้อดีของการส่งพรรคพวกไปด้านหน้าก็คือสมมุติว่ามันส่งไปแล้วเป็น ranger สายพลังของเราที่ยืนอยู่ใกล้ๆมันตัวชนทั้งหลายเลยนะครับของผมก็จะมีทางด้านของ Brown ช้างครับ Brown สวินคุณกินนะครับอ่าสามตัวนี้นะครับคือถ้ามันส่งหนึ่งในสามตัวนี้ไปข้างหน้ายังไงก็เป็นผลดีต่อทีมของผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะไปขัดขวางฝั่งตรงข้ามนะไม่ให้บุกยิงทะลวงมาโดนด้านหลังผมได้ง่ายนะครับอ่ะแต่ว่าส่วนข้อเสียก็คือสมมุติว่าในขณะเวลานั้นนะครับที่มันส่งไปนะไม่มี ranger สายพลังเราอยู่ตรงนั้นมันส่งสายไวพริบสายว่องไวเราเข้าไปนะครับสมมติมันส่งเอลซ่าวอตมืดผมอยู่ใกล้ตรงนั้นไปนี่ก็คือแบบโห เดี้ยงครับเพราะเหตุนี้มันเลยกลายเป็นข้อเสียในการส่งพรรคพวกไปด้านหน้านี้นะครับแต่ว่าส่วนมากมันก็จะส่งสายพลังเราเข้าไปแล้วเพราะว่ามันก็ยืนแบบตัวชนใกล้ๆกันเนาะ โอเคนะครับถึงแม้ว่าค่า status และความสามารถต่างๆของมันนั้นจะจัดอยู่ในประเภทของตัวโซนสาย support ที่โหดที่สุดณปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดด้อยหลักๆของเจ้า Brown โฉมตัวนี้ก็คือมันเกิดเป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับดังที่เรารู้ดีกันนะครับในยุคปัจจุบันนี้ก็คือ meta ธาตุมืดโดยเฉพาะไอ้เจ้าบอสมืดนั่นเองนะครับคือมันเป็นตัวที่จ่ายจัด damage ที่แรงมากๆนะปัจจุบันสำหรับธาตุมืดมันยิงทีธาตุแสงแล้วก็หายไปแล้วนะครับนี่ก็เลยจัดเป็นจุดด้อยหลักๆของเจ้า Brown แสงโสมตัวนี้นะครับมันน่าจะพูดในใจเลยครับคือแบบ ให้ความสามารถกูมาโหดขนาดนี้นะครับแต่มึงทันนะกูเป็นฐานเสียงโอ้ยปูยีปูยำเกินโหดได้แต่เลือกเกิดไม่ได้นั่นเองนะครับนะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพและเข้าใจง่ายก็คือว่าแบบอ่าสมมุติคุณนะแบบเป็นนายน้อยของตระกูลใหญ่เงี้ยเป็นนายน้อยของเจ้าสำนักเงี้ยโอ้โหคือแบบทรัพยากรนะครับวัตถุดิบในการฝึกฝนในการที่จะกลายเป็นเซียนนะครับมีครบทุกอย่างนะครับแต่ว่านะ แต่คุณนั้นกลับไม่มีพรสวรรค์ที่จะกลายเป็นเซียนนะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ่าจุดด้อยเลยนะครับคือแบบมีทุกอย่างนะที่กูจะแบบกลายเป็นเซียนนะแต่กูดันไม่มีพรสวรรค์ โดยรวมแล้วผมว่าผ่านนะตัวนี้ผมปั้น max เลยนะครับสำหรับเจ้า Brown สูมหรือว่า Brown หัวแครอทยักษ์ตัวนี้ครับมันดีพอที่จะทำให้ผมเสียกบยี่สิบตัวอย่างแน่นอนนะครับไปลุยกันเลยนะครับกินแบบทีละชุดทีละชุดจนถึงยี่สิบตัวนะครับกบผมที่มีก็น่าจะหมดครั้งแล้วนะครับเก็บอีกประมาณเดือนกว่าหรือว่าสองเดือนถึงจะทำ max ได้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับผมน่าจะประมาณสองเดือนเลยนะแต่สำหรับคุณอาจจะหนึ่งเดือนหรือว่าเดือนกว่าอย่างนี้ก็สามารถทำได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าบางคนอาจจะเก็บเร็วเก็บช้าก็มันต่างแต่ละไอดีแต่ละคนด้วยนะครับไปแต่ไปผมนี่จะกินให้หมดเลยกินเข้าไปแล้วนะครับตัวสุดท้ายนะนี่คือเซตสุดท้ายนะที่มันจะกินนะครับอีกห้าตัวนี้เข้าไปก็เป็นร่างสองร้อยสี่สิบ max เป็นที่ร้อยแต่ยังครับอาจจะยังนะ <laughs> อาจจะยังนะนะครับต้องกินอีกเพิ่มนะกินเพิ่มเข้าไปนะกบอ่าพวกนี้นะครับ Ranger ง่อยๆผมน่าจะมีอยู่นะพวกกบอ่ากบเขียวนะอืม ดีนะนี่ครับมีนะ โอเคใส่เข้าไป ปึ๊บอุ้ยยังไม่ถึงว่ะ มันกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้นะแครอทยักษ์ด้วยนะมันต้องกินปุ๋ยเยอะๆ โอเค ร้อยสิบแปดไม่พอแล้วก็เอาพวกกิกกี้กังๆของเรานี่ใส่เข้าไปดีกว่าเลยนะครับเพราะว่าผมอาจจะทำรับห้า ruby ไปแล้วผมจะดูว่าตัวไหนที่ผมทำห้า ruby ไปแล้วนะ ตัวไหนที่ผมยังไม่ได้ทำผมก็จะเก็บไว้ทำห้า ruby ก่อนแล้วค่อยเอายัดเข้าไปนะครับก่อนจะยัดก็ขึ้นล่าง ultra ก่อนนะจะได้แบบปลดล็อกศักยภาพด้วยนะครับสำหรับ Ranger พวกนี้นะโอเค นี่นะครับบางคนก็จะเอาไปย่อยนะแต่ผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้ในการตีบวกให้ Ranger พวกนี้นะครับมันเลเวลมันไม่ max บางทีก็ทำแบบนี้นะครับโอเคนี่กินไปแบบเต็มคาราเบลนะโอ้ยังไม่ max นะครับดูดิคือปั้นผิดเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ Brown หัวไชเท้าหรือว่าแครอทยักษ์ของเราตัวนี้ก็กลายเป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบ max อย่างสมบูรณ์แบบและก็เต็มตัวนะครับระยะสร้าง Ranger ใหม่ก็อยู่ที่ หกจุดห้า วินาทีนะครับสำหรับเจ้า Brown ตัวนี้ โอเคเมื่อเราปั้น max แล้วนะครับเราก็ต้องพามันไปตะลุย พี วี พี กันด้วยนะครับถ้าไม่ไปตะลุย พี วี พี ก็กระไหนกระไหลอยู่นะครับอุตส่าห์ปั้น max มานะครับเก็บไว้ในคลังก็ไม่ใช้เหตุใช้การเดี๋ยววันนี้เราไปตะลุย พี วี พี กันเลยนะครับโอเคไปทีมแรกที่เราจะต้องเจอนะครับเลเวลสี่สิบห้าเนี่ยบอสมืดไมแม็กโดน บราโซผมกระทืบหน้าป้อมแน่นอนนะครับไป let's go มาเลยครับผมจังหวะนี้นะครับมาสังเกตที่บราโซมเรานะครับมีกระเด็นกระเด็นกระเด็นตายกระเด็นตายกระเด็นไปดิไหวพริบล้อเยอะขนาดนี้หรอนี่ไงทุกคนเห็นไหมว่าตัวนี้มันดีเลยนะเพราะว่าแต่ละทีมนะคือแบบมีสายไหวพริบเยอะมากนะทีมผมนี่ก็ปาไปแล้วสองสามตัวนะครับแต่ว่า ทีมคุณอาจจะมีแบบสี่ห้าตัวก็เป็นไปได้นะเออเผื่อแบบผมซูมไปเจออย่างเงี้ยก็กระเด็นรัวๆเนี่ยก็ชนะไปได้สำหรับเจ้าบาวตัวนี้ดีมากๆทุกคนไปครับทีมแรกเราก็เก็บไปได้แล้วทีมที่สองนะครับอุ้ยมีตัวบินด้วยนะครับไม่กลัวเว้ยมาเจอได้น้องสาวเย็นลุยครับผมนิวไก่กามาดูว่าจะไก่กาจริงหรือเปล่านะครับนี่โยนคุณกินไปขวางหน้ายังตึงนะครับจังหวะนี้กระเด็นเรียบร้อยกระเด็นอีกแล้วเฮ้ยอยากตึงว่ะกระเด็น <laughs> ดูทีมนี้ดิสายใบพริบเขาแบบสี่ห้าตัวอะไรนะทุกคนเออโดนผมยับเลยนะครับนะ นี่แหละทุกคนขนาดทีมเรายังแบบมีแบบสายใบพริบสามสี่ตัวนะครับทีมคนอื่นจะไม่มีสามสี่ตัวเหมือนกันจะได้ไงเออ จัดเข้าไปครับผมปุ้มปุ้มแตกนี่อย่างตึงว่ะทุกคนโอเคชนะไปได้ทีมที่สองนะ ไปเจอกันทีมที่สามกันเลยนะคุณนิวไกกาพาผมขึ้นลีกเพชรสามได้เลย ทีมที่สามโอ้โห zero max นะครับมาดูว่าจะ max จริงหรือ max ปลอมนะครับมา เขาน่าจะ max จริงหรือเปล่าวันนี้โอ้โหยัดเข้าไปครับโอ้ย ไม่กระเด็นเลยวะ ไม่เห็นกระเด็นเลยวะโหลเฮ้ยบอสโซมอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมทีมนี้มันไม่กระเด็นเลยวะทุกคนมันโหดเกินไปแล้วนะ เฮ้ยผมว่ามันอาจจะตึงนะ โอ้ดูดิโอ้แพ้ผมแพ้ เรียบร้อยครับผม แพ้อย่างสวยงามอลามแต่เฮ้ยมีมีมีโอกาสสวนมีโอกาสสวนโอ้ย โอ้เรียบร้อยให้ตายเถอะแบบนี้ก็ยับสิครับ เรียบร้อยแพ้เอออัดหน้าป้อมขนาดนี้ก็ชนะไม่เถอะเพื่อน โหดมากทีมนี้ ยังเฟี้ยวยังตึงเลยไม่เป็นไรรอบแรกเราไม่นับนะครับในการแพ้ เจอทีมที่สี่นะครับโอ้ยบอสมืดแม็กว่าทุกคนจัดไปครับผมมาเลยบอสมืดอยากเจอนี่นี่นี่โดนโดนโดนบอสมืดหรอโอ้โหโอ้ทีมนี้เฮ้ยเฮ้ย ว่าจะสู้ได้นะครับสำหรับทีมนี้นี่กระเด็นกระเด็นมันต้องแบบนี้เห็นผลหน่อยเมื่อกี้คือแบบไม่กระเด็นเลยนะสงสัยมันออกมาแล้วมันตายเลยหรือเปล่าหรือมันโดน slot stun ไหมเกมเมื่อกี้แต่เกมนี้มันทำให้ฝั่งตรงข้ามกระเด็นอยู่นะ กระเด็นนี่เออกระเด็นกระเด็นกระดอนเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค ไงผมปล่อยมากระเด็นนี่หรือว่า Ranger ผมตีกระเด็นถอยหลังเองวะ <laughs> มันดูยากนะบางทีแบบอาจจะเป็น Ranger ตัวอื่นเราตีกระเด็นถอยหลังเงี้ยมันก็อาจจะ อืมก็ช่วยๆกันเลยเนาะเออหลายๆตัวตีกระเด็นมันก็ดี โอเค อยู่เพชรสามเหมือนเดิม รอบสุดท้ายของเราในตอนนี้นะครับโอเคทีมนี้ปอดมืดแม็กช้างอีกโอ้โหยังตึงว่ะ ขอเจอหน่อยละกันช้างที่คุณบอกว่าเก่งนะครับจะเจอแบบอ่า Brown โสมที่ผมบอกว่าง่อยนะไม่ใช่ผมบอกนี่ทุกคนบอกว่าง่อยนะใช่ไหมคุณคิดว่ามันง่อยไหม คุณคิดว่า Brown โสมมันง่อยไหมผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยง่อยนะก็ตึงนะอืมคิดดูขนาด Brown สวินผมยังปั้นเก้าดาว max แล้วนับภาษาอะไรกับเจ้า Brown โสมนะที่จะมาปั้น hyper max ไม่ได้หรอ ไปก็ผม Ranger ตัวไหนกากผมชอบปั้นอยู่แล้วนะครับมองข้ามไม่ได้ <laughs> มองข้ามไม่ได้จริงๆนะครับดูดิมากินผมยังไม่ปั้นเลยผมไปปั้นอ่าอัศวินนะครับผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันคิดอะไรอยู่ โอเคแต่วันนี้โซมผมขอจะใช้นะครับถ้าเก่งจริงผมอาจจะขึ้นแบบเก้าดาว max นะเองต้องเก่งนะเพื่อน แต่ให้เปิดไปก่อนแล้วกันอาจจะยังนะเก้าดาวนะครับเพราะว่าเก็บกบไว้ปั้นตัวบินดีกว่านะครับ อ่าคุณคิดว่าปั้นตัวบินกับ Brown โสมจะปั้นตัวไหน max ดีกว่ากันสำหรับเก้าดาว max นะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเพื่อผมจะไปเอาประกอบการตัดสินใจนะครับที่จะปั้น max เก้าดาวนะ เพราะตอนนี้ผมมีกบเก้าดาวอยู่สามตัวแล้วนะครับแต่ขาดอีกตัวหนึ่งหาได้ตัวหนึ่งก็ปั้น max ได้แล้วโอเคเรียบร้อยนะครับทีมนี้ก็ชนะไปได้นะครับโอ้โหเราไปแพ้ทีมหนึ่งนะครับเฮ้ยตายเถอะเกือบแบบชนะล้วนแล้วเกือบหล่อละเราโชว์ผมมันเกือบหล่อเลยไปดูประวัติการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับ มาแพ้ใครไปบ้างด้วยน่าจะแพ้แค่ทีมเดียวนะเป็นทีมของคุณ Zero Max นั่นเองนะครับนี่แพ้ไปเลยโอ้โหที่เหลือก็ชนะหมดนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะก็จะไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเล่น พี วี พี นะครับ Ranger เจ้า Brown เซงโสมของผมตัวนี้ก็สดใสโอ้โหยังตึงมากเลยนะครับผมว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม